โชว์หน่อย เย้ เยี่ยคือป่ะ แน่นอน เยอะไหนไหนไหน เว้ย ที่ขวดอย่างเยอะขวดอะ
คุ้มเลย
ยกมา โอ้ใหญ่อยู่ นะครับกลับบ้านอย่างมีความสุขนะฮะวันนี้ ได้ปลาไซส์สวย โอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่ มาก่อนนี่ หัวเนี่ยใหญ่ ยือ บักเอฟตายยังวะ ยือ สามพอดีเป๊ะ
สามโล เออห้าโล
สามโล เออ
โลสอง
เจ๋วอยู่
เหมือนพูดแล้ว
อยากได้อยากได้
โลเนี่ย
เนี่ยจะได้ไป ทอดกินนะ
ใส่
แจ๋ว ได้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  มีแต่ซากครับดิ มีแต่ปลาสลัด ไหนเอาโชว์ดิ ไหนไอ้อวดจังเมื่อกี้ปลาเมื่อวานอ่ะ เดี๋ยวดิ ไม่ไหว
หวานเตี้ยไม่เปลี่ยน
มันตรีนี่ใส่จริง
อุสลใบกลูกละ นี่ รูปนอนตัวจับ
เออเบอร์จื้อเฮ้ยแบบไม่จำจื้อจื้อเฮ้ยเชื่อแล้วเชื่อแล้วไม่ไม่เชื่อ
จับเลยนู่น เจอยัง
พี่พิงเอา ไหนต้มยำผมอ่ะ เปิดพุงให้ดูทำไม ร้อนมาก